นาบิล อานานครับ พูดถึงความพร้อมครับน้องชายศึก
สวัสดีครับ
ONE Fight Night สองสี่สามสิงหาคม เป็นไงบ้างครับสภาพร่างกาย
ก็พร้อมเต็มที่ครับผมซ้อมมาต่อเนื่องครับไฟต์ที่แล้วได้ขยับด้วยครับก็รู้สึกว่าไฟต์นี้น่าจะเกินไฟต์ที่แล้วครับ
ทราบที่จะมีโปรแกรมชกนี่กี่วัน
เอ่อมีแบบว่าเกินเกินมาครับผมตอนชกเสร็จเหมือนแบบแว่วๆไม่ได้แว่วๆครับหัวหน้าค่ายเขาแบบไม่ได้ให้ผมแบบออกไปไหนครับผมให้แบบว่าสามวันก็ให้กลับเข้ามาซ้อมครับผมก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่าตัวเองน่าจะใกล้มีรายการครับประมาณนี้
พอถูกประกบมากับคู่ชกรายนี้ ส่วนตัวเรารู้สึกเซอร์ไพรส์
ก็ก็เซอร์ไพรส์นิดนึงครับผมแต่ว่ารู้สึกแบบว่า ONE Championship เขาเอ่อหาแต่งานหนักๆให้ผมมาตั้งแต่ไฟต์แรกแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าก็โอเคครับผม
คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณถี่ขึ้นไหมโปรแกรมชกถี่ขึ้นไปจากเดิมที่เหมือนกับว่านานๆชกทีอ่ะ
ใช่ครับเบอร์ตอนนี้ถี่มากครับผมน่าจะเป็นเพราะว่าขยับมารุ่นแบนตัมเวทครับผมก็มีคู่ชกมากขึ้นครับก็ปีนี้ก็ยังไม่ได้ขยับเลยครับเพิ่งขยับได้เพิ่งได้ชกไฟต์ที่แล้วกับพี่กุหลาบดำครับผมแล้วก็ตอนนี้ชกต่อเนื่องก็ดีครับผมดี
คู่ต่อสู้ของเรานั่นคือโลโบกังวลใจอยู่ไหมครับ
เอ่อไม่ไม่ได้กังวลนะครับผมแต่ว่าพี่เขาก็เป็นคนที่แบบว่าชกกับระดับแชมป์มาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์ตี้แล้วก็พี่น้องโอครับผมเขาก็ทำได้ดีพอสมควรครับกับแฮกเกอร์ตี้เขาเป็นก็ถือว่าเป็นแนวหน้าครับผมไม่ไม่ได้เสียชื่ออันดับสามครับ
เรายังพูดถึงพูดถึงถ้าเกิดเรามองในตัวของโลโบคิดว่าโลโบมีมีช่องว่างอะไรบ้างครับจุดอ่อนอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อทุกคนมีจุดอ่อนจุดแข็งหมดครับผมอยู่ที่ว่าตัวเองจะเอาจุดแข็งมาเป็นข้อได้เปรียบมากน้อยแค่ไหนครับผมผมรู้สึกว่าแต่ละคนมีจุดอ่อนหมดครับผมเราก็แค่ต้องหามันให้เจอครับผมเขาเขามีอยู่แล้วครับผมผมก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ไม่พูดดีกว่า
อืม
กำลังจะถามต่อ
ส่วนตัวประเมินเอ่อฟอร์มของคู่ชกเนาะที่ที่จะต่อยเนี่ยเราเราคิดว่ารูปเกมที่จะออกมาเช้าวันเสาร์เนี่ยนะคิดว่ามันจะออกมาแบบครบยกไหมฮะหรือว่าจะต้องแบบ
ก็
น็อกเอาท์เกิดขึ้น
เอ่อถ้าถามนักมวยแต่ละคนมันคงไม่มีใครอยากให้ครบยกหรอกครับน่าเขาน่าจะแบบว่าอยากปิดเกมทุกคนครับผมแต่ว่าลูกเกมจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องดูอีกทีนึงครับก็อยู่ที่จังหวะครับผมแล้วก็โอกาสครับ
คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นต่อยในส่วน ONE Fight Night เนาะปกติเราต่อย ONE ลุมพินีเป็นช่วงค่ำช่วงดึกจะเป็นส่วนมากคราวนี้พอมาต่อยในช่วงตอนเช้ามีการปรับเปลี่ยนการฝึกซ้อมยังไงบ้างครับ
เอ่อก็ผมก็ซ้อมเช้าผมเป็นคนตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วครับผมตีสี่ตีห้าผมก็จะตื่นแล้วครับก็เอ่อ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าชกก็ไม่ได้แบบว่าเช้ามาครับผมน่าจะแบบสายๆครับผมประมาณสิบโมงเพราะว่าชกคู่ท้ายๆด้วยครับผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อืม แล้วที่ผ่านมานี่เคยต่อยประมาณนี้เวลานี้มาบ้างไหมในชีวิต
เออเคยครั้งหนึ่งครับต่อยประมาณบ่ายๆครับ ต่อยบ่ายๆใช่ครับ
อืม ส่วนตัวถ้าจะให้เลือกระหว่างต่อยแบบสายๆแบบนี้กับช่วงค่ำคิดว่ามันต่อยแบบร่างร่างกายเราคิดว่าตรงไหนมันฟื้นดีกว่ากันครับ
อันนี้ผมคิดว่าอันนี้ผมมีเวลาฟื้นมากกว่าครับผมเพราะว่าชั่งน้ำหนักวันพฤหัสตอน เย็นๆใช่ไหมครับแล้วก็ มีเวลาเย็นพฤหัสทั้งคืนเลยแล้วก็มีเวลาวันศุกร์อีกวันหนึ่งทั้งวันแล้วเรามาชกวันเสาร์มันมีเวลาฟื้นตัวเยอะมากๆครับผมก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะมีเวลาฟื้นตัวได้มากกว่า
เห็นบอกว่านาบิลขึ้นมารุ่นแบนตัมเวทคู่ชกเยอะแล้ว พอขึ้นมาในรุ่นนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหรือว่าแบบมีมีคิดมีตั้งใจไหมครับว่าอยากจะ เจอกับใครเป็นพิเศษอะไรไหม
เอ่อตอนนี้ผมยังไม่มีครับผมผมเพิ่งขึ้นมาใหม่ๆครับยัง ไม่ได้เอ่อมองใครเป็นพิเศษครับก็คิดว่าเขาประกบใครๆก็ จะชกครับผมแต่ว่าก็ อยู่ที่ทางหัวหน้าค่ายแล้วก็ ทีมงานครับผมว่าดูว่าชกได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับผมผมก็ผมก็เลือกอยู่ครับ
อืม เห็นรูปร่างเราค่อนข้างที่จะเห็นบอกสูงร้อยเก้าสิบสองเลย น้ำหนักร้อยสี่สิบห้านี่คิดว่า เราจะต่อยได้อีกนานไหมครับ
เออผมคิดว่า ตอนนี้ก็ผมเพิ่งขึ้นมาเองครับผมไม่ได้ลดน้ำหนักเยอะด้วยครับเออรุ่นนี้
อืม
คิดว่าน่าจะต่อยอยู่อีกนานพอสมควรครับผมน่าจะ ปีสองปีอาจจะได้ครับผมใช่
แล้วร้อยสี่ห้าที่เราทำตอนคุมประมาณกี่กิโลครับน้องชาย
เออประมาณสี่กิโลครับสี่กิโลห้ากิโลครับ
อ๋อก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก
ไม่ไม่เยอะนะ
อืม
อยากให้เราพูดถึงคู่ต่อสู้ในพิกัดเดียวกับเราฮะซึ่งโอเค ตอนนี้เราคงจะโฟกัสไปที่โลโบนะแต่คู่ต่อสู้เหล่านี้ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าในอนาคตอาจจะได้เจอกับเรา อย่างคนแรกเลยครับนิโค เรามีความเห็นว่าไงบ้างครับ
ใช่ครับ ผมมองพี่เขาเป็น เอ่อคนที่น่าจะเป็นด่านหินที่สุดครับผมนิโค น่าจะหินที่สุดแล้วครับ ก็ คนอื่นก็เก่งมากครับมีไฮกาตี้เก่งครับผมตอนนี้พี่ซูเปอร์เล็กก็ขึ้นมาแล้วครับผม ก็ ก็ดีใจครับผมที่พี่เขาก็ลุกขึ้นมาชกรุ่นแบนตัมเวทครับผม
อย่าง อย่างพูดถึงกรณีอย่างอย่างนิโคฮะจุดเด่นของเขาคืออะไรครับ ความหนักหรือยังไง
เออ พี่เขา อึดถึกครับผมแล้วก็หนักมากครับผมตัวใหญ่ด้วยครับคมด้วยครับ
ครบเลย โอ้
ใช้ระยะได้เก่งมากครับผมก็ ก็น่าจะเป็นงานหนักที่สุดในแบนตัมเวทครับสำหรับผมที่ผมมองครับ
ถ้าเกิดเราได้เจอกันเนาะ
ถ้าได้เจอกันก็
ถ้าสมมติ
ผมขอเวลาอีกก่อนครับผมผมถ้าเกิดว่าไฟต์นี้เสร็จปุ๊บให้ผมชกกับนิโคเลยผมยังยังไม่ยังไม่ชกครับ
อืม
ขอเวลาอีกหน่อย
ถัดมาครับเป็นเคียมรัน เรามีมุมมองว่าไงบ้างครับ
อันนี้ผมไม่ผมพี่เขาก็เพิ่ง ได้สัญญามาใหม่ๆเหมือนกันครับ
ใช่ใช่
ก็พี่เขาก็เก่งเหมือนกันครับผมแต่ว่าผม รู้สึกว่ามีคนเก่งกว่าครับผม
อืม
ยังมีคนเก่งกว่าเข็มรัน
อืมก็คืออาจจะเป็นนิโคอะไรประมาณนี้นะซึ่งอาจจะดีกว่าทางด้านของเคียมรันเออเมื่อกี้นี้เราพูดถึงซูเปอร์เล็กเป็นไงครับซูเปอร์เล็กขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทแล้วคุณรู้สึกยังไง
ใช่ครับผม ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ เอ่อไม่ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับโอเคเข้าใจโอเคครับ
ถ้างั้น อยากจะให้นาบิลพูดถึงเนาะแฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็กในมุมมองของตัวนาบิลเองเนี่ยมองคู่นี้ยังไงครับ
ผมมองห้าสิบห้าสิบมากๆครับผมเพราะว่า พี่ซูเปอร์เล็กเก่งอยู่แล้วทุกด้านฝีมือครบเครื่องแน่นอนครับผมแฮกเกอร์ตี้ ฝีมือเหมือนกันครับผมแต่ว่าเขาอยู่รุ่นนี้มานานกว่าพี่ซูเปอร์เล็กครับรุ่นเรื่องความ เรื่องความกล้ามเนื้อเรื่องความแข็งแกร่งการแบบว่ารับน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับพี่เขาจะเออพี่แฮกเกอร์ตี้เขาจะชินกว่าครับผมพี่ซูเปอร์เล็กเพิ่งขึ้นมา ก็ ยังไงครับมันห้าสิบห้าสิบจริงๆครับผมใช่ครับ
ถ้าจะให้ลองวิเคราะห์ว่าเกมคู่นี้มันจะระหว่างครบยกกับน็อกเอาท์เนี่ยส่วนตัวนาบิลมองแบบไหนฮะ
อืม มันผมคิดว่าน่าจะ
ครบไหมหรือไม่ครบ
อาจจะครบอาจจะครบมั้งครับอาจจะครบครับแต่ว่า
อืม
ก็ก็มองว่าถ้า ถ้าครบยกใช่ไหมครับพี่ซูเปอร์เล็กน่าจะชนะคะแนนครับ
อืม แต่ถ้าเกมสั้นก็มีโอกาสเสี่ยง
แต่ถ้าเกมสั้นก็ไม่ใช่ครับผม
อืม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  โอเคเดี๋ยวย้อนมาที่ตัวของนาบิลว่าแฟนๆก็แบบเป็นห่วงเพราะหลายๆคนที่เพิ่งได้ contract ครั้งแรกมาต่อยใน ONE ลุมพินีเออมาต่อยใน ONE Fight Night เนี่ยส่วนมากจะเหมือนกับว่าแบบอาจจะแบบมีอาถรรพ์แบบไฟต์แรกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จส่วนตัวนาบิลมองว่าจะเป็นคนที่ลบคำสบประมาทหรือว่าลบอาถรรพ์ตรงนั้นได้ไหมครับ
เออผมไม่ผมไม่ ไม่ได้เชื่อเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์นะครับผมก็อยู่ที่อยู่ที่ตัวนักมวยเองครับผม
อืม
ครับ
โอเคครับผมก็สุดท้ายแล้วครับนาบิลครับอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆครับทั้งชาวไทยต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้คนไทยทั้งประเทศรอเชียร์เราเป็นอย่างมากๆเลยนะครับอยากจะส่งสารอะไรถึงแฟนๆเหล่านั้นเขาบ้างครับ
ก็ผม ฝากกำลังใจจากทุกๆคนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมมาตั้งแต่วัน ที่ผมยัง มาถึงที่นี่วันแรกครับผมแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ครับผมผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมก็ ทำหน้าที่ของผมเต็มที่แน่นอนครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับผมวันเสาร์ที่สามนี้ครับผม
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ